สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งดาวพระศุกร์เนี่ยต้องอธิบายอย่างนี้ค่ะว่าในช่วงที่เขาทำการโคจรโยกย้ายครั้งนี้จะเป็นการโคจรเดินเสริฐเดินเร็วนั่นเองนะ ดาวพระศุกร์จะทำการโคจรเข้ามาอยู่ในราศีธนู ตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เรามาเช็คกันเลยว่าจะส่งผลส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะ ในวันที่ แปด ธันวาไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราปี หกหก อย่างที่สมัยบอกไปนะคะ เป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรมาอยู่ในราศีธนู นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะ การมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระพุธมาตั้งรับอยู่ที่เรือนลาภะก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะดาวพระพุธและดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำค่ะ จะส่งผลดีในเรื่องของเสน่ห์ จะส่งผลดีในเรื่องของการพูด การเจรจาการต่อรอง และส่งผลดีในเรื่องของการเงินการทองอย่างแน่นอนค่ะ อย่างที่บอกไปดาวพระศุกร์เป็นดาวพันธุ พันธุหมายถึงทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดิน คนในครอบครัว ถ้าคุณเป็นเพศหญิงนะคะก็จะหมายถึงบุคคลที่เป็นคุณพ่อ แต่ถ้าชาวลัคนาราศีกุมเป็นเพศชาย คำว่าพันธุเนี่ย โดยมากก็จะหมายถึงคนที่เป็นแม่ของคุณนั่นเองนะคะ และดาวพระศุกร์เป็นดาวสุภะ สุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ สุภะหมายถึงทางไกล สุภะหมายถึงที่พึ่งและเป้าหมายค่ะ เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะร่วมกันกับดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระพุธเป็นดาวปุตตะของคุณในครั้งนี้ สมัยต้องบอกเลยว่าทิศทางของดวงชะตาเป็นไปด้วยดีอย่างแน่นอน มีแนวโน้มที่ดีเกิดขึ้น มีทิศทางที่ดีเกิดขึ้น และดาวพระศุกร์ที่โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะครั้งนี้ ท่านได้เดินเสริฐเดินเร็วนะคะ เป็นการโคจรวิปริตอย่างหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ส่งความเสียหายให้กับเจ้าลัคนาค่ะ ส่งผลดีซะด้วยซ้ำนะคะ ดีในเรื่องใดหนึ่งเลยค่ะ ดีในเรื่องของการเจรจา ดีในเรื่องของการต่อรอง ดีในเรื่องของการพูดโน้มน้าวจิตใจผู้คน ทำให้ผู้คนสามารถคล้อยตามคุณได้ เพราะฉะนั้นการงานใดที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจา การงานใดที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขาย การติดต่อการประสานงาน การทำธุรกิจทุกรูปแบบนะคะ จะมีมุมที่ดีมากขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ดาวพระศุกร์เป็นดาวศุภะโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้ ก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้รับการเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ มีผู้ใหญ่ให้การ support ให้การสนับสนุน ท่านใดที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ อันนี้จะเห็นได้ชัดมากๆเลยว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ป้อนงานให้กับคุณ ให้โอกาสคุณได้ทำโปรเจกต์สำคัญ หรือให้คุณได้รับมอบหมายทำหน้าที่ที่มันสำคัญที่มันโดดเด่นขึ้นมานั่นเองนะคะ โชคลาภต่างๆก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นกับตัวคุณด้วยค่ะ แน่นอนดาวพันธุมาอยู่ในเรือนลาภะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้าน ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับรถ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับอายุคุณพ่อคุณแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน มีเกณฑ์ที่จะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคฟลุกๆด้วยนะคะ ไม่พอเท่านั้นยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากการเดินทางด้วยค่ะดาวพระศุกร์นะคะ โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะร่วมกันกับดาวพระพุธแบบนี้ การเดินทางใดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเดินทางระยะใกล้หรือการเดินทางระยะไกลก็ตามแต่ มีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดลาภผลที่ดี บางครั้งอย่านึกถึงแค่ตัวเลขนะ มันอาจจะหมายถึงคุณได้เจอ connection มันอาจจะหมายถึงคุณได้เรื่องราวหรือไอเดียต่างๆ ที่นำมา adapt ใช้ในงานของคุณระหว่างการเดินทางก็ได้นะคะ ได้งานได้ไอเดียนะคะ ได้ความรักนะคะ ไปไหนมาไหนก็มีคนเมตตาเอ็นดู ไปไหนมาไหนก็มีคนชื่นชมคุณ มีคนคิดถึงคุณประมาณนี้ค่ะนะ เมื่อคุณจากจากสถาน เมื่อคุณออกจากสถานที่หนึ่งหนึ่งเนี่ย เขาก็จะคิดถึงคุณว่าโอ้ไม่น่าไปเร็วเลยนะโอ้คิดถึงอยากให้อยู่ต่อ เนี่ยอารมณ์มันจะเป็นลักษณะนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้นะ ถ้าเป็นในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นจังหวะที่คุณมีเสน่ห์มาก ไม่ว่าจะคุณ เอ่อ ไม่ว่าคุณนั้นจะโสดหรือว่าอยู่ในช่วงที่มีคู่มีคนรักก็ตาม มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากๆนะคะ แม้แต่กระทั่งคุณมีคู่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย อาจจะมีคนแอบมองคุณน่ะ คืออาจจะต้องมีคนเหลียวหลังเลยเวลาคุณเดินผ่าน อารมณ์เป็นประมาณแบบนี้เลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมคะในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณ ก็โคจรมาอยู่ในราศีธนูค่ะ มาร่วมกันกับดาวพระพุธ มาร่วมกันกับดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวปัตตนิโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะ อย่างที่สมัยบอกไปว่าคุณเดินไปไหนมาไหนมีคนมองเหลียวหลังอ่ะ มันชัดเจนมากๆเลยนะ ตรงนี้มันจะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากเพศตรงข้าม มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มแล้วก่อเกิดลาภผลที่ดีมากกว่าการทำงานเดี่ยวๆ คนรักคู่รักนำลาภผลที่ดีมาสู่ตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นจังหวะที่แฟนคุณทำงานแล้วเขาเอ่อได้รับความสำเร็จ แฟนคุณได้มีความโดดเด่นในทางการงานมากขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้น หรือได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น หรือได้ปรับขั้น ปรับตำแหน่งก็ตามแต่ แล้วความสำเร็จเหล่านั้นน่ะมันก็ทำให้คุณชื่นใจ คุณก็พลอยยินดีไปด้วย คุณก็หน้าบานไปด้วย เอาตรงๆแบบนี้นะ คุณก็ได้รับผลพลอยได้ตรงนั้นไปด้วย ซึ่งมันเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาวกุม และใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจค่ะ เจอความรักครั้งใหม่ แล้วความรักครั้งใหม่ของคุณอาจจะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่า เพราะดาวพระอาทิตย์มาร่วมกันกับดาวพระพุธ เป็นดาวคู่มิตร ดาวพระพุธเป็นดาวปุตตะ ปุตตะหมายถึงอ่อนวัยกว่านั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนานา ช่วงจังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่คุณมีไหวพริบดีค่ะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ดี บางคนจะสามารถพลิกจากสถานการณ์ร้ายๆ ให้กลายมาเป็นสถานการณ์ดีๆได้ ยิ่งประกอบกันกับดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวลาภะดาวพระพฤหัสเป็นดาวกระดุมพระของคุณ โคจรเดินหน้าเป็นเกษตราธิบดีด้วยแล้ว พอดาวทั้งสามดวงมาอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสแบบนี้ ส่งผลดีกันทวีคูณเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงเปิดมากๆเลยค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวกุมค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวกุมทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ